ไปยัง
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีคร
ครัับ
บวันนี้พบกับช่อง
ครับลุยอยากกินแซ่บนะครับ
ลุยสานกินแซ่บครับ
ลูกอีสานกินแซ่บ
มื้อนี้นะครับ เฮาสิมาเฮ็ดเมนู หยังก็บ่
ออม
ออมเห็ดนะครับ
บ่แม่นออม
ออมเน็ต
ซุปเห็ดเฟียง
แม่นครับซุปเห็ดเฟียงนะครับนี่ครับเห็ดเฟียงนี่เฮาปาด
ใช่ โอเคนี่พี่น้องซุป
ปาดแล้วก็ล้าง
พบกับบา
เฟียง
วิธีการเฮ็
เตอร์ครับทุก
จุ่มๆ
ดนะครับ
คน
เฮาปาด
พบกับบาเตอร์
มองดำมองขานออกนะครับ
บาตั้งบาตวง
นี่นะครับ บาวตุงกำลังล้างผักอยู่นะครับ
ครับบ่าวตังกำลังกำลังไอ้ตัดตัดขาเห็ดออกพี่น้องกำลังล้างเห็ด
มีผักหยังแน่ตุง ล้างเห็ด
บ่าวตุง กำลังล้างผักครับ ซุปเห็ดเฟียงกับลวกผักครับพี่น้องมีมีผักแหน่ มีข่าอ่อนพี่น้องมีข่าอ่อน
แล้วก็มีบัว
哎呀呀呀！
แล้วก็มีหยกบวบแล้วก็มีผักหมพี่น้องเอ้ยมื้อแลงอาหารอีสานบ้านเฮา
呀呀呀！呀呀呀！
เห็ดของแซ่บสู่กินครับ
เฮ็ดของแซ่บสู่กิน ถ้ากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเต็มบ่าวตังกับบ่าวเติมบ่าวตุงนี่กำลัง
ใส่เลย
ทำการเห็นอยู่ล้างให้ลูกล้างเลยเออลงล้างซาวซาวล้าง นี่พี่น้องฝึกให้ลูกฝึกให้ลูกให้เต้าเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เฮ็ดให้กินอ่าอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ของแซ่บอีสานบ้านเฮาฝึกให้เพิ่นเฮ็ด ให้เฮ็ดเป็นแต่น้อยพี่น้อง
เฮ้ยอันหนึ่งอันหนึ่ง
เฮ็ดขึ้นมาสิสำบายพี่น้อง ไอ้บ่าวเติมกำลังซอยอ้ายครับ บ่าวตังกำลังตัดขาเห็ดอยู่เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็จะไปต้มเด้อพี่น้องเด้อ
พอแล้วง่ายจะเขียว
นี่เด้อเห็ดครับง่ายใหญ่
ครับ
แหละ
ครับ
ปาดก่อน
แหละ
ขั้นตอนต่อไปเฮาเฮาล้างเสร็จแล้วนะครับเฮาสิมาใส่กระเทียมกับน้ำปลาแดกเพราะว่าเฮาใส่แล้วยามมันสุกมันสินัวเด้อครับนี่ครับกระเทียมครับใส่
ครับ กระเทียมใส่หมดเลยลูก
เออ
ต้มใส่กัน ต้มใส่น้ำปลาแดกพี่น้องจังสินัว
ปลาแดกเพราะว่ามันดำเพราะมันดำๆนะครับ
จังสินัวใส่อีกลูกใส่อีกเวลาเราต้มเราซุปใส่กันมันสินัวสิแซ่บใส่อีกหน่อยลูกใส่อีกหน่อยนะ
นี่ครับเป็น เป็นไงนะครับ
ครับอีกหน่อยโอเค พี่น้องเอ้ย
ต่อไปเห็ดนะครับ
เห็ดเฟียง อ่าเห็ดเฟียงใส่
นี่นะครับบักหลายนะครับ
โอ้เอาเมนูซุปเห็ดเฟียงกับลวกผักมื้อแลงพี่น้องเอ้ย
นุ่ม
นี่บ่าวตังผมเป็นคนลงมือครับ บ่าวตังเป็นคนลงมือในการซุปเห็ดครับมื้อนี้ สิซุปเห็ดสู่พี่สู่น้องกิน นี่แหละพี่น้องฝึกไว้
ใส่หมดเลยนะครับ
ฝึกไว้พี่น้องเอ้ย ใหญ่ขึ้นมาสิเป็นพี่น้อง
ชึบ หมดแล้วนะครับ
รอเห็ดเฟียงสุกเขายังเอาไปซุปแล้วพี่น้องเด้อนี่เห็ดเฟียงโอ้ยเอาปิดฝาไว้
ผ่านะครับ ปิดฝานะครับ อุ้ยผ่าครับ
อาหารอีสานมื้อนี้สุดยอดละ
ผ่านะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นะครับ ลวกผักกินกับป่นเห็ดจะมี ข่าอ่อน
ข่าอ่อนโอ้ข่าอ่อนพี่น้องเอ้ย
บักบวบ
บักบวบ
แล้วก็
ผักหม
ผักขมครับ
โอ้พี่น้องอ่ะเราต้องลวกกันก่อนนี่ลูก ถ้าลวกของที่ว่ามันอ่าลวกยากก่อนเช่นข่าอ่อนถ้าเอาข่าอ่อนลงก่อน เอาข่าอ่อนลงอ่อนครับ
เบิดเลยบ่
หมดเลยครับลวกกิน
ใส่แล้วหมดเลย
ครับน้ำเดือดใส่ลูกลวกข่าอ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ลวกข่าอ่อน โอเคกะว่าให้ข่าให้ข่ามันสุกๆจักหน่อยเราจั่งเอาบักบวบลงนะลูก อืมเราก็ใส่เกลือน้อยๆใส่เกลือน้อยๆใส่เกลือหน่อยหนึ่งลูกนี่ฝึกลูกฝึกเต้าพี่น้อง ให้เฮ็ดอยู่ให้กินอาหารอีสานบ้านเราของแซ่บแล้วเอาใส่เลยครับ บ่าวเต็มมีการลวกผักครับพี่น้องเอ้ยทำการ มื้อใดก็ได้เฮ็ดแต่ค่ำๆพี่น้อง <laughs> ข้าแต่เวียกกันเนาะบ่าวเต็ม
แม่นครับ
อืมๆ โอเคถ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่พี่น้องเฮาต้มเห็ดเฟียงเสร็จแล้วเฮาสิเอามาตำนะครับนี่นะครับใส่เลยนะครับ
เขาจะ เขาจะมาซุปตำมันด้วยลูก ป๊าดพี่น้อง ซุปหมดจานนี่มึงคักเลย
อิ่มจนท้องแตก
อืม บ่าวตังกำลังจัดการซุปพี่น้องเอ้ยกำลังจัดการซุปเห็ดเฟียง
ตำนะครับ ตำมันละเอียดเลยนะครับ
อืมเอา กินของแซ่บแล้วมื้อเนี่ย ค่อยๆซุปค่อยๆบ่ต้องเฮ็ดแรง อืม คนนำตั่วครับเออนั่นน่ะคนนำ โอ้เอาบ่าวตัง ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยมันจะแซ่บแท้พี่น้อง ของแซ่บอีสานบ้านเรา ซุปเห็ดเฟียง อืมเอาบ่าวตังโชว์ฝีมือมื้อเนี่ย
ขาดปลาแดกจักหน่อยนะครับต้องเติมปลาแดกอันละแซ่บน้อยจักหน่อยครับมันจะนัวครับ
<laughs> จักพี่เอาเอาอีกละเอา
หอมครับ
เอาคนให้เข้ากันลูกคนให้เข้ากันมาที่นี่
แซ่บๆเด้อ
บ่าวตังซิมันกันน่ะคนมันเข้ากัน
ติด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  ไปในโพดเดี๋ยวสิบ่ได้กิน
เป็นไง แซ่บไป
ออกจืดๆครับ
ขาดน้ำปลาครับ
ครับปลาใส่น้ำปลาใส่อีกหน่อย
มันบ่มีความเค็มความนัวปานใดครับ
พูดน้ำปลาลอยมาด้วยครับ
อืม
น้ำปลาลอยมาด้วยใส่โอ้โห
เราต้องใส่น้ำปลาอีกหน่อยให้มันนัวๆกินกับลวกผักจั่งสิแซ่บ
พอพอพอ
เอา
มันมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บครับ ซิมด้วยครับ
เอาบ่าวตังซิมเบิ่งมาที่นี่ ใส่ๆ
นี่ครับ
โอ้ยพี่น้อง คนเห็ดบ้านเรา อืมเป็นไงลูก
แซ่บครับ
แซ่บแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเบาเบาเต็มมึงกันน่ะ อืม
นัวนัวครับพี่น้อง
อืมเป็นไหนบ่าวเต็มมาที่นี่โอเคไป
อืม แซ่บหรอครับบัดนี้
มาอุ้ยแสบแล้วพี่น้องถึงนัว
ถึงนัว ถึงมีกินผัก
โอ้ย
แซ่บ
ถึงมีอันบักถึงมีเห็ดถึงมีปลาแดกถึงมีน้ำปลา
แซ่บ
ลงโตอีหลีครับ
บ่าวเต็มมาลงโตแล้วพี่น้องเตรียมโตเฮาเตรียมโตลุย
กินกับอันอิหยังก็ซุปผักบ่
ลวกผัก
กับลวก
ลวกผัก
อืม
เข้ากันคักนั่นน่ะผมว่า
เอาโอเครอผักสุกก่อนเอ้มาอ้วนพร้อมแล้วเมนูของเฮาพร้อมแล้วมื้อเนี่ยซุปเห็ดเฟียงเด้อพี่น้องเด้อมามากินนำกันของอีสานบ้านเฮาของแซ่บโอ้ยสีสันเลยพี่น้องเอ้ยจากบ่าวเต็มกับบ่าวตังครับจัดสรรให้มื้อนี้บ่าวเต็มบ่าวตังจัดสรรให้ครับอาหารเมนูอีสานบ้านเฮามื้อนี้เอ้ยตั้งหน้าตั้งใจเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ย
เบิดครับ
เอาบ่าวตังบ่าวเต็มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
มาเถอะครับมากินน้ำกัน
มี
อิหยังแน่ลูกมื้อนี้
ลวกผัก
เห็ด ลวกผักกับ
แกงเห็ด
แกงบ่แม่น
ลวกผัก
แกง
ป่นเห็ด
ซุปเห็ด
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 กับ
เฟียง
แกงแกงหน่อไม้ใส่ไข่มด
แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดนะครับกับ
กับ กับผักสดกับสด
ผักสดเด้อครับ
กับผักสดพี่น้อง
มาพี่น้องมากินน้ำกันครับ
ของบ้านเฮาแซ่บๆ
ไป
ลุยครับลุยบ่รีรอครับบ่รีรอ
ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องพูดมากนะครับแดก
<laughs> ว่าเติมมาไม่ต้องพูดมากแดกกันมา
นะครับแผ่นวงกลมครับโคตร้มักเลย
โอ อืม
ไม่ขอให้ทุกคนกิน
มาจิ้มซุปเห็ดเฟียงนะครับนะครับ
เอามาตังซิมมันกันนะอืมเป็นไงลูก
แซ่บครับ
แซ่บบ่าวตังมาแซ่บบ่าวเต็มนะลองมันกันนะลูกอาหารบ้านอีสาน
กินครับ
อืม
แซ่บครับ
สุดยอดเลยมั้งลูก
นะครับสุดยอดปะครับ
เอาบ่าวเติมชิมดูสิ
นี่นะครับ นี่
ไหนไหนไหนอือหือเป็นไงครับบุญเติม
อร่อยจนพูดไม่ได้
อร่อยยังพูดไม่ได้โอ้
ต้มครับ
วลีเด็ดของบุญเติมนะครับอร่อยจนพูดไม่ได้ครับแต่เวลานั่งนี่ครับโอ้โหเอาหำหน่อยครับโอ้
ครับ
<laughs>
โอ้กัดบ่เข้าครับ
ของแซ่บตัวนั้นลูก
เห็น
เรื่องครับ
ว้า
บ่าวตุงไปไหนบ่าวตุงอ่ะอื
การกินหรอบ่วะ
มกินได้ครับ
แบบครับ
ค่อยๆ สุดยอดเป็นไง
อาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บแซ่บด้วยครับ
สิไปอยู่ไสก็บ่ลืมครับ
มี มีหลายเมนูนะครับผู้ใดอยากให้เฮากินหยังคอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวจะพาไปกินอาหารอีสานบ้านเฮาครับ
กินได้ทุกอย่างครับ
ครับ
ไปใส่กับบ่ลืมครับ
ไปใส่กับเรื่องครับบ่าวตุงว่าของอีสานมันเฮามันแซ่บขนาดเลยบ่ลูก
แม่นครับ
แบบ
โอ
แถมมีของดีพร้อมค้รับบ่แพง
บ่แพง <laughs> กินได้ทุกอย่างกันบ่ลูก โอ้ยของอีสาน
นะครับ ทุกคนครับผมมีข่าวดีจะมาบอก
ครับ ว่าไงครับ
ผมผมตกรถสามล้อไปไปไป
<laughs>
ล้มไปจากท่อ
ล้มไปตกท่อครับ บ่าวเติมตกรถสามล้อครับ บ่าวเติมมีข่าวดีจะมาบอกพี่น้อง <laughs> โอ
ข่าวดี้หรือข่าวร้าย
<laughs>
ข่าวดีๆกับข่าวร้ายแล้ว
อื้อฮือบ่าวเติมก็กินคำใหญ่เลย
มาแล้วครับมากินกัน
อื้อฮือ
ลวกผักก็แซ่บครับ
ลวกผักก็แซ่บ เข้ากันเลยบ่ลูก
นะครับ
อืม อย่าลืมเอิ้นพี่เอิ้นน้องกันมากินนำเด้อ
มาครับมากินกัน
เมนูซุปเห็ดเรามื้อนี้ซุปเห็ดเฟียงมื้อนี้ แต่กี้แต่กี้เพิ่นหากินยากอยู่ลูกเห็ดเฟียง
บังเขาให้
ต้องท่าฝนตกพู้นหนิ เห็ดเป็นรอมเฟียง ไปหานำรอมเฟียงลูกแต่กี้ เดี๋ยวนี้มันบ่อึดบ่อยากดอกอีสานบ้านเราเพราะว่าคุมื้อมันเป็น อ่า ผู้ใดก็พัฒนาแล้ว มีความเจริญแล้ว มีการปลูก ปลูกอยู่ปลูกกินกันหมดทุกครัวเรือนแล้วคุมื้อนี้ลูก แต่กี้บ่ขายอีสานบ้านเราแต่กี้บ่ขายปลูกมีแต่หากินอย่างเดียวมันเลยของเลยหายาก
แรง
แต่เดี๋ยวนี้อีสานบ้านเรานี่รู้จักปลูกกิน รู้จักเฮ็ดกิน
เฮ็ดหลายๆเฮ็ดหลายๆอย่าง
แม่น แล้วมันเลยบ่อึดบ่อยากอีสานบ้านเราแต่กี้อึด เห็ดเฟียงนี่แต่ก็ต้องท่าฝนตกเราต้องไปหานำรอมเฟียงแต่กี้ลูก
แผ่นวงกลมครับ
อืม เอาแผ่นวงกลมคุมื้อนี้บ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย คนเราก็เก่งไปหน้า พัฒนาไปหน้า ปลูกได้ทุกอย่าง บักม่วงแต่กี้ปลูกสามปีสี่ปีบ่ได้กินเดะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ ปีกว่าก็ได้กินหมากแล้วครับ
เต็มต้น
<laughs> การเจริญมันเจริญไปข้างหน้า พี่น้องเราก็เก่งไปข้างหน้า เอาบ่าวเติมมุดไปมุดมาเป็นไงลูก
แซ่บครับแซ่บครับ แซ่บครับมากินน้ำกัน
อื
อร่อยอร่อย
นะครับ
มแซ่บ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 พี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ลวกบวบ ลวกผักหม ลวกข่าอ่อน พี่น้อง ซุปเห็ดเฟียง แกงหน่อไม้ ใส่เห็ด ใส่ไข่มดแดง เอ้ย ของแซ่บบ้านเราพี่น้องมากินนำกันมากินนำกัน
เบิ่งเห็ดครับเบิ่งเบิ่งดอกไม้ครับ
อืม
อือหือ
โอ้ย มันบ่าวเต็มพี่น้องเอ้ยเพิ่นแซ่บหลาย โอ้ย ลวกบวบ อืม เข้ากันบ่ลูก
ขอบคุณครับ
สุดยอด อย่าลืมอาหารอีสานบ้านเราเด้อ ไปไสมาไส
ต่อไปครับ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้หมดเด้อลูกเอ้ย
แกงหน่อไม้ครับ
เอาของบ่าวตังเอา
อยู่ต่างประเทศเห็นอีกัวน่าเลียนผ่านเลยไม่คล่องเลยหรอครับ
<laughs> ไม่ของมากินเลย อืม บ่าวตังก็สุดยอด กองข้าวก็กองใหญ่ๆพี่น้อง เอ้ยๆๆๆผักก็กิน กินผักได้หลายดีลูก มันสิเป็นยาระบาย ช่วยเราระบายยามมื้อเช้าเวลาเราเข้าห้องน้ำ
แซ่บแซ่บครับพี่น้อง
อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ยอดใจบ่ไหวครับ ขออนุญาตกินน้ำลูกก่อนครับ <laughs> สุดเผ็ดเพียงพี่น้องเบิ่งแหน่โอ้ยของแซ่บบ้านเฮาแม่
มาแล้วว่ะเติมมาแล้ว
ว่ามันก็รู้สึกคือจั่งมันเป็นเมาเมาวินวินจั่งใดบ่รู้อะ
แซ่บพี่น้องแซ่บมากินกัน ลวกข้าวอ่อนครับพี่น้อง ครับ เข้ากันครับเต็มเอ้ย พี่น้องมา ผักมันก็ม่วนโลด
ว้าวเต็มอ่าง
ของแซ่บก็อดใจบ่ได้ครับพี่น้อง ขอเข้าฉากนะครับ ลวกผักหอมพี่น้องประโยชน์ทั้งนั้นครับ กินผักหลายมีประโยชน์พี่น้องน้ำมันทอง
ขี้แตก
มันระบายดีครับ แล้วมันเป็นยา พืชผักข้างวัดมันเป็นยาทุกชนิดพี่น้องเอ้ย ผักบวบพี่น้อง สุดยอด แต่ถ้ายังสุดยอด ครับ พี่น้องครับ
ผู้ใดมาติดตามขอให้รวยๆบ่จนเด้อครับให้
สุขภาพแข็งแรง
บ่มีทุกข์มียาก
อืมครับ
บ่ติดโควิดปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้าเด้อครับ
ปลอดภัยจากทุกโรคเด้อพี่น้องเอ้ย
โควิด ปลอดภัยเด้อครับ
ร่ำรวยทุกคนทุกคน
มาครับ
สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับ
ผมขอไม่ให้
ฝากกดไลค์
กดแชร์
ทุกคนปวดขาง่ายๆ
กดติดตามด้วยนะครับกดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้นะครับกดกระดิ่งที่อยากเป็นทั้งหมดด้วยครับสำหรับนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีพี่น้องน้ำลูกสวัสดีครับเนาะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
สำหรับคลิปนี้ก็พอสนิทนะครับพี่น้องเด้อต้องติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
อย่าลืมติดตามช่องลูกอีสานกินแซ่บนะครับ
ว่าลูกอีสานกินแซ่บนี่เช็ดแนวอยู่แนวกินให้พี่น้องอีหยังกินอีกเด้อให้พี่น้องเมืองอีก
แม่ครับ
ก็
มื้อนี้
ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่มาติดตามนะครับ
มื้อนี้ก็แซ่บแซ่บครับพี่น้อง
เด้อ
แซ่บแซ่บครับมื้อนี้
บอกได้คำเดียวว่ามื้อนี้เป็นไงลูก
แซ่บครับ
แซ่บครับ
แซ
แซ่บจนเว้าบ่ได้ครับ
่บ <laughs> แซ่บจนเว้าบ่ได้ว่าซั่นว่าพี่น้องเอ้ย
คลิปหน้าน่าจะเป็นข่าวหนูซิ่งครับเอามอไซค์อูดเลยครับมันมาลักกัดห้ำครับ
<laughs> หนูกับเขาลงสีหลายหลายพี่น้องว่าสิอูดจังมืออยู่เอา
อืม
ขอบคุณครับพี่น้อง
พ่อหนูเรียนไปด้านทางด้านหลังนะครับตัวผมแม่ได้ไปทางไหน
ขอบคุณที่มาติดตามนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับบ้าอ้วนครับ
ครับ บ๊ายบายครับ